เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อน ให้ถึงหน้าเราก่อน แต่จะถึงหรือเปล่า เขาปีแก้ม
เลยก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาในวันนี้คือมากันเยอะมากเลยอ่ะแล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากที่ อุดหนุน มิลเล่เพื่อที่จะมา lucky fan กับเฟสแต่ว่าใครไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรนะ ก็
อ่ะก็โหก็เอาจริงแบบวันเนี้ยคนมาแบบว่าเยอะเกินคาดมากไม่คิดว่าแบบจะเยอะขนาดเนี้ยแบบ ตอนเห็นแล้วคือโอ๊ยปลื้มปิ่มหัวใจเลยกัน
ตอนลงบันไดเลื่อนมารู้สึกยังไงบ้าง ประมาณนี้โอเค ถ้าเกิดว่ากินไหนหอมก็ซื้อให้เลย
ไม่เฟสอาจจะแบบ อย่างนี้ใช
ก็แต่ละคนก็มีวิธีแตกต่างกันไป
่ ใช่ใช่
โอเคก็คือสำหรับ
อืม ไปกับเพื่อนคนไหนดีนะ ไปด้วยกันไหมเพื่อน
กลิ่นกาเดเนียเมเดนนะคะเป็นกลิ่นอาบชอบความคูฟหน่อย สวยไหมแบบเกาหลีเลยไหม Korean boy เลยไหม Korean boy
บอกตรงว่าเนื้อหามันเข้มข้นมากคือ อยากให้ spoil ใช่ไหมล่ะ ไม่ spoil
ไม่เดี๋ยวผม spoil เอง
คือ EP สุดท้ายแล้วทุกคนแล้วเนื้อหามันเข้มข้นมากก็ spoil แล้วทุกคนก็รู้หมดอ่ะก็เลยอยากจะบอกว่า รอติดตามนะพรุ่งนี้นะเพราะว่าพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว โอเคไหม
โอเคก็พรุ่งนี้ Final EP แล้วนะคะอย่า
อืมเซฟอ่ะจะให้พี่ร้อง ได้ไหม อยากฟัง
ลองได้
ได้
เชดเชด อ่ะร้องร้อง